สวัสดีค่ะ อาจารย์นฤมลอิสระมั่งคั่งนะคะ ทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง มีความสุขสนุกเบิกบานกันทุกคนนะ วันนี้เรามีข่าวสารดีๆ มาฝากกับทุกท่านนะคะ ที่เราได้เคยคุยกันไว้เสมอๆว่าวันนี้สิ่งที่เราทำนะคะ การนั่งสมาธิ การส่งฮิว 599 การดู YouTube ของครูโค้ชต่างๆ แล้วมาฝึกจิต ฝึกใจ ฝึกตัวเอง จนวันหนึ่ง เราได้ก้าวข้าม ก้าวเข้าสู่โลกยุคใหม่แล้ว เราก็จะได้รับข่าวสารดีๆมากมายที่เข้ามาในชีวิตของเรา ค่ะวันนี้นะคะ อาจารย์นฤมลก็มีข่าวสารที่ดีๆเนาะมาส่งถึงทุกท่านนะ สิ่งเหล่านี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด แต่สิ่งเหล่านี้ก็แย่ที่สุดเช่นกัน มิราแห่งสภาสูงพีแอเดียน ดาวลูกไก่ชโย ฉันชื่อมิลา จากสภาสูงไพอาเดียน ซึ่งปัจจุบันทำงานเต็มเวลากับสภาโลก และยินดีที่ได้อยู่กับคุณเพื่อส่งข่าวสารนี้ ในช่วงหลายๆด้าน ในหลายๆด้าน เวลาเหล่านี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่เลวร้ายที่สุดเช่นกัน เพราะแท้จริงแล้ว มนุษยชาติไม่เคยเตรียมพร้อมกับสำหรับการเปลี่ยนแปลงประเภทนี้ ชีวิตประจำวันของคุณได้กลายเป็นกิจวัตรที่ล็อกคุณไว้ในเมทริกซ์ของโลกวัตถุ สิ่งที่คุณคิดว่าปลอดภัยกำลังกลายเป็นที่น่าสงสัย เกือบทุกด้านของชีวิตที่คุณมองข้ามไปในช่วง 50 ปีที่ผ่านมาหรือมากกว่านั้น ขึ้นอยู่กับอายุของคุณ ตอนนี้กำลังขยายกว้างออกไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาที่สูงขึ้น การขาดแคลน การเงิน ที่อยู่อาศัย งาน สุขภาพ ความสัมพันธ์ หรือรัฐบาลเกือบทุกคนต้องเผชิญกับความท้าทาย ความเข้มข้นนี้สร้างแรงกดดันให้กับทุกคน หลายคนรู้สึกเหมือนกำลังถูกบีบให้ถึงจุดแตกหัก ดังนั้นคุณกำลังทำอะไรอยู่ ประการแรก คุณตระหนักว่าคุณอยู่ในช่วงขณะของการเปลี่ยนแปลงอย่างลึกซึ้ง ซึ่งทุกสิ่งกำลังมาถึงพื้นผิวเพื่อเปลี่ยนแปลง ชำระ และเยียวยา ไม่ว่าจะอยู่ในโลกของคุณหรือในร่างกายของคุณ เงินเดิมพันสูงเพราะโลกเก่าของคุณกำลังพังทลาย และสิ่งนี้อาจทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยและไม่แน่ใจ นี่คือจุดที่แต่ละคนต้องเข้าไปเชื่อมต่อกับหัวใจ และแหล่งที่มาหลักหรือพระผู้สร้าง ทั้งสองจะค้ำจุนคุณ และเตรียมคุณให้พร้อมที่จะอยู่ในโลกใหม่จากใจของคุณ มีความสับสนมากมายในขณะนี้ และมันก็เป็นความตั้งใจจากกองกำลังแห่งความมืด นี่เป็นกระดานกระโดดน้ำสำหรับทุกคน เพื่อพัฒนาความสามารถทางจิต และให้ความสนใจกับพลังงานที่มาจากแหล่งต่างๆ กองกำลังมืดที่ฉลาดแกมโกง ขึ้นอยู่กับอุบายเก่าของพวกเขา แต่บางคนก็ไม่ฉลาดนัก ฉันจะบอกว่าคทาภาคพื้นดินฉลาดขึ้น และพวกเขาสามารถมองทะลุผ่านกลวิธีอันมืดมิด ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการตื่นขึ้น มีขึ้นเพื่อช่วยปลุกผู้ที่กำลังหลับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว บางคนละเลยกฎและข้อบังคับเดิมเพราะไม่เกี่ยวข้องอีกต่อไป ผู้ที่ตื่นอยู่เห็นการควบคุมและเจตนาเบื้องหลังระบบนี้ แม้จะผู้ที่ยังไม่ตื่นก็จะเริ่มตั้งคำถามกับบรรทัดฐาน ดังนั้นจึงมีความคืบหน้า สิ่งที่สำคัญที่สุดในการผ่านพ้นช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ คือการฝึกฝนจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง ไม่ว่าจะเป็นการอยู่ในธรรมชาติ การทำสมาธิเป็นประจำ ชั้นเรียนด้านจิตวิญญาณ การพัฒนาศิลปะ ดนตรี การเต้นรำ หรืออะไรก็ตามที่ช่วย จะช่วยให้คุณพบความสุข และความสุขในชีวิตประจำวันของคุณ ในขณะที่โลกวัตถุเก่าแตกสลาย ทักทายสิ่งใหม่ และบอกลาสิ่งเก่า คุณทำได้ดีมาก ฉันส่งความรัก ความกตัญญู และความเข้มแข็งมาให้คุณ ฉันชื่อมิราแห่งสภาสูงเพอาเดียน ผ่าน วอลเลอรี่ ดอนเนอร์ แปลโดยบูสเดย์ ค่ะ อาจารย์ก็มาส่งข่าวสารให้กับทุกท่านแล้วนะคะ ก็ตั้งใจอ่านตั้งใจอ่าน ตั้งใจฟังเนาะ เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราทำนะคะ เราสื่อสารกับพระผู้สร้างถูกต้องแล้วนะคะ คลื่นพลังงานความถี่ของเรา เราไปโลกใหม่ เราอยู่โลกใหม่ ค่ะ วันนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะคะ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์และทุกๆคนนะคะ เราคือหนึ่งเดียวกัน วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ รักทุกคนนะคะ